ในใจมนุษย์มีแผนงานมากมาย แต่พระประสงค์ของพระยาเวห์จะดำรงอยู่ได้ ในพระวจนะตอนนี้นะสอนเราว่า เรามีแผนงานมากมายที่อยากจะแบบทำนู่นทำนี่ แต่แท้จริงแล้วแผนงานของพระเจ้าที่จะสำเร็จนะคะบางครั้งเราอธิษฐานขอบางสิ่งกับพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ได้ตอบเราในแบบที่เราอธิษฐาน แต่พระเจ้าให้สิ่งอื่นกับเรานะคะซึ่งบางครั้งเราจะรู้สึกว่าทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานเรา แต่พี่น้องสังเกตให้ดีว่า พระเจ้าอาจจะตอบคำอธิษฐานเรามาแล้ว แต่มันไม่ใช่แบบที่เราคิดนะคะเรามีนิสัยที่ชอบวางแผนนู่นนี่นั่นมากมาย แล้วก็เวลาอธิษฐานก็เจาะจงพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์จะต้องตอบแบบนี้นะ มีแผนการให้พระเจ้าเสร็จเลยนะคะสรุปแล้วว่า เรากำลังทำตัวเป็นพระเจ้าเสียเองนะคือบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพราะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานพี่น้อง ไม่ต้องมีแผนงานนะ เราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้านะคะแล้วพระเจ้ารู้แล้วพระเจ้ารู้ก่อนที่เราจะขอแล้วว่าเราต้องการอะไรนะคะแต่ทำเหมือนสิ่งที่พระเยซูพูดนะคะก็คือว่า พระเยซูไม่อยากสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์บอกว่า ถ้าถ้วยนี้สามารถเลื่อนผ่านพระองค์ไปได้ขอพระเจ้าเลื่อนถ้วยนี้ออกจากพระองค์เถิดแต่ในที่สุดแล้วพระองค์ก็บอกว่าแต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะคะเพราะว่าพระเยซูรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าดีที่สุดนะคะเช่นเดียวกันเราอาจจะมีแผนงานมากมายที่รู้สึกว่าแผนงานเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเรามั่นคงแล้วก็เกิดผลดี แต่แท้จริงแล้วพี่น้องพระเจ้าเป็นผู้ที่วางแผนชีวิตให้เราต่างหากไม่ใช่ตัวเราเองนะคะเราทำได้แค่เราทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดเราเดินในทางของพระเจ้าสิ่งใดที่พระเจ้าสอนเราการดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อด้วยความเชื่อการดำเนินชีวิตด้วยความขยันหมั่นเพียรนะคะนี่คือหน้าที่ของเราซึ่งตรงตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่การที่เราจะกะเกณฑ์แผนงานของพระเจ้าว่าพระองค์ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ในชีวิตของลูกเพื่อชีวิตของลูกจะดีลูกต้องมีบ้านใหญ่โตลูกต้องมีรถลูกจะต้องมีงานที่ดีทำลูกต้องมีงานที่ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเป็นการที่เรากะเกณฑ์พระเจ้า ถ้าพระเจ้าตอบตามที่เราขอ ที่เราวางแผนให้พระองค์เราก็จะไม่ได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ แต่ถ้าเราบอกพระองค์ว่า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงรู้แผนงานสำหรับชีวิตของลูกว่าแผนงานนั้นดีที่สุดบางครั้งลูกอาจจะคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีสำหรับลูกแต่สำหรับพระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์มีแผนการที่ใหญ่กว่าสำหรับลูกพระองค์มีแผนการที่ดีกว่าสำหรับลูกเพราะว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินสิ่งนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นลูกไม่กะเกณฑ์พระองค์ว่าพระองค์จะต้องทำด้วยวิธีการไหนแต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็ตามลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงทำด้วยความรักและพระองค์ทรงวางแผนให้กับชีวิตของลูกและตามพระวจนะของพระองค์ว่าพระองค์ทรงวางแผนงานที่ดีเลิศให้กับลูกเป็นแผนงานเพื่อ สวัสดิภาพและมีความหวังให้กับลูกเพราะฉะนั้นลูกวางใจพระเจ้าและเชื่อในมุมมองของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงรู้สิ่งสารพัดมากกว่าลูกเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ลูกอธิษฐานต่อพระองค์แต่ขอพระองค์ทรงกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและตามวิธีการของพระองค์เพราะลูกเชื่อและวางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงรักลูก ไม่ว่าจะสิ่งใดเกิดขึ้นก็ตามทุกสิ่งพระองค์ทรงครอบครองและควบคุมไว้ชีวิตของลูกอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะเพราะนั้นเมื่อเราอธิษฐานแบบนี้พี่น้องเราจะไม่เครียดและเราจะไม่คาดหวังว่าพระเจ้าต้องตอบด้วยวิธีการแบบนั้นแบบนี้นะ แต่พระเจ้ารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรแล้วพระเจ้ารู้ว่าพระองค์จะให้อะไรกับเรานะพระองค์ทรงวางแผนชีวิตให้กับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา ทำในการอธิษฐานของเรานะคะคือข้าพเจ้าก็ในการอธิษฐานไม่ได้ขออะไรมากมายสำหรับตัวเองเลยนะเพราะเรารู้ว่าพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าทำก็คือพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกในวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชัยชนะขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีให้กับลูกลูกสัมผัสถึงความรักของพระองค์ได้และในความรักนั้นพระองค์ทรงให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกลูกอธิษฐานขอกำลังในการดำเนินชีวิตในวันนี้ขอสติปัญญาและให้ลูกได้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ให้ลูกได้รับรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อลูกจะเชื่อฟังพระองค์ได้ช่วยลูกให้ลูกมีวินัยมีการเชื่อฟังพระองค์ช่วยลูกที่ลูกจะไม่ทำบาปในวันนี้นะนี่คือคำอธิษฐานที่ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าส่วนอื่นที่เจาะจงเราก็สามารถอธิษฐานได้แต่อย่างที่บอกว่าพระเจ้ารู้แล้วว่าเราต้องการสิ่งใดนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานเรื่องของเราเราก็บอกว่าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่าแผนงานของพระองค์นั้นดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าวางไว้ที่พระองค์แล้ว ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็เชื่อว่าพระองค์จะทรง เข้ามาและตอบคำอธิษฐานของพี่น้องแน่นอนนะเพราะว่าถ้าพระองค์ทรงรู้อยู่แล้วพระองค์ก็ต้องตอบพี่น้องแน่นอนแต่เป็นแบบวิธีการของพระองค์และในเวลาของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นเรายอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วต้องรู้และแน่ใจว่าสิ่งนั้นจะดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ